แอบเปิดดูด้วยแอบเปิดกำลังใจด้วยเดี๋ยวเพื่อนพวกยูจะได้มีเพื่อน
สวัสดีค่ะ พริ้งสมฤทัยพรหมจรรย์ วีหนึ่งค่ะ I have nothing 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 if I were love ขอบคุณค่ะ ที่สองค่ะ
สวัสดีครับ เบียร์ราเชนสองสมัยครับ วีสองครับ ยากุซ่าตะดัดตะดัดได้เวลาซ่าเออได้ได้ได้มันน่าจะดัดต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 ะดัดวู้
สวัสดีครับผม ณพลมหาธรครับแท็บ วี สาม ครับ อยากจะขอสักอย่างอยากจะขอร้องสักอย่างอยากจะขอให้เหลือหนทางให้ฉันนั้นเดินได้อยู่โปรดอย่าถามกันเลยอย่าเพิ่งถามฉันเลยเรื่องราวของเราทั้งคู่ ไม่อยากจะพูดจะบอกไม่มีเหตุผลจะตอบฉันเองไม่เคยจะคาดคิดไม่เคยรู้ เขาไม่รักฉันแล้ว ที่ฉันรู้
สวัสดีครับผมนายภัทรคุณเฮนนะครับ อยากจะกลืนกินเธอทั้งตัวไม่อยากเหลือไว้ให้เธอได้กิน
เรียกดินี่มัน จิงโจ้ สวัสดีค่ะโบสาวิตรีสุทธิชานนท์ วี ห้า ค่ะ Tomorrow tomorrow I love you tomorrow tomorrow yeah วี ห้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ อิสรีทองธรรมโรจน์ วี หก ค่ะ อยากจะขออยากจะกอ อยากจะกอเวลาเธอไม่ได้อยากนานแล้วไป
เป็นผู้หญิงทุกคน
สวัสดีค่ะ ชื่อ ชื่อแนนค่ะ ค่ะ พรปวีอภิโชวีเจ็ดค่ะ ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่ต้องหาคำคำไหนมาเพื่ออธิบาย ค่ะ แค่นี้แหละค่ะ
สวัสดีครับผม แสหรัตน์นายลูกคุปชาญชัยครับมากับหมายเลข วี แปด ครับ นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆที่เคยเกิดขึ้นกับฉันเพราะเธอ
สวัสดีค่ะคนึงพิมพ์พรหมกร วี เก้า ค่ะ ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันดีนาตบฝันฝันแล้วว่าพบผู้ชายยอดดี
วีสิบ วีสิบ
สวัสดีค่ะ หนูกู๊ดวีสิบค่ะ
แนะนำตัวก่อนนะ ไปเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ครับผม
สวัสดีค่ะ เดียคือคนนี้สุขเพชร วี สิบ ค่ะ เพราะชีวิตคือชีวิต เมื่อมีเข้ามาก็มีเลิกไป มีสุขสมมีผิดหวังหัวเราะหรือหวั่นไหวเกิดขึ้นได้ทุกวัน ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อนายภัทรพลโตอุ่นครับ รอน วี สิบสอง ครับ แค่อยากจะบอกรัก แค่อยากจะฝากรัก ทำไมลำบากนัก รักกันรักกันเถอะ เย้เย้เย้ก็อยากรักเอ่ยก็มารักก็อยากเป็นที่รักของคุณของคุณ ไม่รู้ให้ผมเป็นได้หรือเปล่า
สวัสดีครับผมนัททิวไผ่งามครับ หล่อครับ ก็อาจจะจำผมไม่ได้นะครับ ปีที่แล้วผมก็มานะครับ ปีนี้ก็ พร้อมครับ
You lift me up, you chose You lift me up,
สวัสดีครับผมกี วี สิบสี่ ครับ สิบสี่ ครับ กล้ากลับไปหาเขาหรือเปล่าไปกับฉัน ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ว่านครับ ทัศนาองค์เตงวีสิบห้าครับยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมือนี่เราจะเคี่ยวข้าวแล้วทุกมองข้าวว่านครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออัศราพรสิริวัฒนากุลค่ะ ใจเย็นอืมในอืมว่าอืมฉันรักอืมเธอจะอยู่อืมอยู่จะอืมเธอรักอืม
อะไรอ่ะ พี่จะร้องเนี่ย กินชอบร้องเนี่ย อย่า
ก็ตอนตอนเขามาออดิชั่นเขาจำเนื้อเพลงไม่ได้เลย
ไม่ให้ให้พี่กูเล่นไปเลยให้พี่กูเล่นไปเลย
แล้วเดี๋ยวก็ เดี๋ยวใครเป็นผู้ดี
ก็เดี๋ยวนะไปภาคก่อน ครับและนั่นก็คือโฉมหน้าของ สิบหก นักล่าฝันแห่ง af5 นะครับ
นี่เล่นเป็นพี่นะ
และแล้วพวกเขานะครับก็ได้ก้าวเข้าไปในบ้าน
พี่ผมปั๊ม
เอ เอฟและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะครับจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์อันน่าหฤหันขึ้นนะครับ
นี่เล่นเป็น
ในคลาส dance ใน week ที่สี่ครับเชิญติดตามชมครับ
นี่เล่นเป็นนัทนะเป็นปั๊มเป็นพี่นะนั่งนี่นะนี่เป็นนัท
ให้หนูไปฉี่ก่อนนะ
อ่ะ เข้าคลาสกันเลยค่ะวันนี้
สวัสดีครับ
นั่งลง นั่งลงเลย
เกม
<laughs> ครูมีอะไรจะพูดอย่างหนึ่งนะ เต้นเนี่ยไม่ต้องเต้นมันละไอคนที่เรียนเต้นเรียนเต้นมาเนี่ยเก่งกงเก่งๆเนี่ยไม่ต้องเรียนละ คนไหนที่ไม่ได้เนี่ยกลับบ้านไป กระโดดกระโดดเนี่ยแถวบ้านใครก็กระโดดได้ นัดทำหน้าเสียทำไม
เปล่าครับ
อยากว่ายน้ำไหม จอยจอยทำไม อยากเข้าไม่ใช่เหรอ เอ เอฟ อ่ะ มันไม่มีแรงเลย